ทองอายุเท่ากับเรา ตัวสูงกว่าเราเกือบศอก ที่เดินหอบอีกทีครับ <coughs> ฝรั่งผมทองอายุเท่าเราทีนะ แต่โอ้นั่นฝรั่งผมทองอายุเท่าเรา ตัวสูงกว่าเราเกือบศอก ที่เดินหอบตำราเรียนจากอาคารหนึ่ง ผ่านสนามหญ้ามหาวิทยาลัยไป ไปที่ลานจอดรถทำกระเป๋าเงินหล่นนี่นะ โอ้ เอาไงดีล่ะเรา Hey you you stop เอ่อนี่ของคุณกระเป๋าตังค์คุณหล่น
ฮะ sorry อะไรนะครับ โอ้ จริงด้วยกระเป๋าเงินผม
อ่าฮะ
โอ้ ขอบคุณมากครับ thank you very much โอ้ ถ้าหายละยุ่ง บัตรสำคัญอยู่ในนี้ ขอบคุณอีกครั้ง เออคุณ คุณมาจากประเทศไหนครับ ผมชื่อริชาร์ด เฟเธอร์สโตน เป็นชาวอเมริกัน เรียกผมว่าดิก ผมเป็นนักเรียนปริญญาโทสาขาคณิตศาสตร์
เอ่อผมสาโรชบัวศรีจากประเทศไทย I am from Thailand เป็นนักเรียนทุนกระทรวงต่างประเทศสหรัฐ มาเรียนปริญญาโทปริญญาเอก สาขาวิชาศึกษาศาสตร์ครับ ผมเพิ่งมาถึงและก็ลงทะเบียนเสร็จก็จะไปเข้าหอพัก ยินดีที่ได้รู้จักครับ คงได้พบกันอีกนะครับ
ครับ ยินดีที่ได้รู้จักเช่นกัน ขอบคุณอีก